อ้าว บิดเลย บิดดิ ไม่ไปเลยเนาะ เอาบิด บิด บิด เอาขึ้นไปดูไป ปั๊มติ๊กน่าจะเสียนะครับ สำหรับเจ้า Zoomer X คันนี้ ขึ้นยังขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหว ปั๊มติ๊กนะครับนี่ ถอดดูเลย แกะมา ฮึบ ก็แรงอยู่นะเนาะเดี๋ยววัดดู พึด ว้าว เปิดไหม ฮึบ ไม่ใช่ปั๊มติ๊ก ดูหัวฉีดเลย หัวฉีดนะครับ เอ้า มาแกะมาหัวฉีดตัน มาเลย ชุด โอ้แน่น เอามาดูซิ ลองดู ไป เลย บิดเลย น่าจะเป็นกับหัวฉีดนะครับ นี่เป็นหัวฉีดเดิมนะครับถอดมานะครับ เราเปลี่ยนหัวฉีดเข้าไปใหม่แล้วนะครับ ลองหัวฉีดดูแล้วนะครับรู้สึกว่าดีนะครับ Zoomer X ปี 14 MSX 125 SX Dream 110นะครับแล้วก็เวฟ 125i ปี 14 17 Scoopy i นะครับปี 14 17 ใส่ด้วยกันได้นะครับ ใช่ไหม สรุปนะครับหัวฉีดเสีย ใส่กระตั้งคู่แล้วบิดเบิ้ง หัวฉีดเสียนะครับ วันก่อนนะครับที่ไปเอารถนะครับคันนี้นะครับข้ามถนนนะครับ บิดไม่ไปเลยนะครับ โอเค วันก่อนนะครับไปเอานะครับข้ามถนนนะครับเกือบจะไม่ผ่านเนื่องจากบิดแล้วไม่ไปนะครับมันวูบนะครับโอเค นี่สาเหตุนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานนะครับโดยช่างทีน อ้าวฮึร ไล่ กอบเสร็จเรียบร้อย ไปละ หัวฉีดเสียนะครับ